แม่ป่วยหนักมาพักใหญ่แล้ว อาการก็ไม่ดีขึ้น หมอบอกว่าให้แม่กลับมาอยู่กับลูกๆ
โอ้ยถ้าให้ฉันมาดูแลฉันไม่มีเวลาหรอกนะแม่
ใช่แม่ ผมก็ต้องขับรถส่งของ ไม่มีเวลาดูแม่หรอกนะ
ไม่เป็นไรนะแม่ เดี๋ยวหนูลาออกจากงานมาดูแลแม่เอง
เรียกมาเรื่องแค่เนี้ย ที่หลังแม่ส่งในไลน์กลุ่มก็ได้นะโอ้รู้เรียกมาแบ่งมรดก ขับรถมาไกลก็ไกลฮู้เสียเวลา ไปพี่ไป
ส่วนคุณหนุ่มได้เงินสดสองแสนบาท พร้อมกับคอนโดที่รัชดา
เย้
นกฉันให้เวลาแกสามวันนะรีบย้ายออกจากบ้านไปซะฉันจะเอาผัวใหม่ฉันเข้ามาอยู่
เอา แล้วพี่ไม่ให้ฉันอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ฉันเป็นเจ้าบ้านฉันจะให้ใครอยู่ก็ได้อ้อแล้วก็อย่าลืมเอาที่เก็บกระดูกแม่ออกไปด้วยนะ แม่คะให้เรามารออะไร
อ้าวจะไปรู้เหรอพี่ ก็อยู่กันสองคนแค่เนี้ย
อ้าวก็นึกว่ารู้
เออ
อ้าวนก รู้ไหมเนี่ยว่าแม่เขาให้พวกเรามารออะไรกัน
ไม่รู้อ่ะพี่
เออแล้วหน้าที่การงานเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็ดีนะช่วงเนี้ยเดือนหน้าหนูได้เลื่อนเป็นผู้จัดการแล้ว
อืม ก็ดีแล้วนี่
อืม อ้าวแม่
อ้าวแม่สวัสดี
นี่
อืมสวัสดีลูก ที่แม่ นัดพวกแกมาวันเนี้ย แม่มีเรื่องสำคัญจะบอก
เรื่องอะไรแม่สีหน้าดูซีเรียสจังเลย
แม่ป่วยหนักมาพักใหญ่แล้ว อาการก็ไม่ดีขึ้น หมอบอกว่าให้แม่กลับมาอยู่กับลูกๆ
โอ้ยถ้าให้ฉันมาดูแลฉันไม่มีเวลาหรอกนะแม่งานการฉันก็ต้องทำ
ใช่แม่ ผมก็ต้องขับรถส่งของ ไม่มีเวลาดูแม่หรอกนะ แม่เข้าใจฉันใช่ไหม
ไม่เป็นไรนะแม่ เดี๋ยวหนูลาออกจากงานมาดูแลแม่เอง ส่วนพวกพี่สองคนอ่ะก็กลับไปทำงานเถอะ
เออขอบใจมากนะนก เสียเวลาฉันขายของหมด
แม่ เรียกมาเรื่องแค่เนี้ย ที่หลังแม่ส่งในไลน์กลุ่มก็ได้นะโอ้รู้ว่าเรียกมาแบ่งมรดก ขับรถมาไกลก็ไกลฮู้เสียเวลา ไปพี่ไป
โอ้เดี๋ยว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  ไหนไหนพวกแกก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว อยู่กินข้าวกับแม่สักมื้อนะลูก
โอ้ยแม่ก็กินไปเถอะกินนอก
ไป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 เสียเวลาขายของไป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 
ไม่เป็นไรแม่กินกับหนูสองคนก็ได้เนาะ
นี่นก อะไรที่มันรกๆอ่ะของแม่ก็เก็บทิ้งไว้บ้างนะมันจะได้โล่งๆ
งั้นฉันขอเก็บไว้บางส่วนแล้วกันนะพี่
เฮ้ยนก ทนายก็มาวันนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ที่บอกจะมาเปิดพินัยกรรมอ่ะ
นู่นไงมาแล้วนั่นไง
เย้เราจะรวยกันแล้วเว้ย
สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตเปิดพินัยกรรมของคุณแหวว คุณแหม่มได้เงินสดหนึ่งแสนบาทพร้อมกับบ้านหลังนี้
โอ้
ก็ยังดีวะ
ส่วนคุณหนุ่มได้เงินสดสองแสนบาท พร้อมกับคอนโดที่รัชดา
เย้
ส่วนคุณนบได้บ้านสวนที่กาญจนบุรี นี่ครับกุญแจ
<laughs> อะไรนะ ได้บ้านสวนเก่าๆกากๆเนี่ยนะนกเชื่อป่ะให้ฟรีอ่ะเพียงเครื่องเลยวะ
เอ้าแม่ไม่ได้ให้เงินสดเหรอ พี่นึกว่าจะได้ ลูกคนเล็กก็เงี้ยนะทำใจหน่อยนะนก
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ฉันไม่ได้อยากได้อะไรของแม่อยู่แล้วอ่ะ
โอ้นกอ่ะเดี๋ยวพี่ให้สองพันนะเติมมันไปการจ้ะ
เอาเป็นว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณแหววเนี่ยให้ความยุติธรรมกับลูกๆทุกคน งั้นผมลานะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ เฮ้ยพี่แมม ผมว่าไอ้ทนายคนเนี้ย
อะไร
แม่งเพี้ยนเพี้ยนมาวะ ไม่รู้แม่เขาสรรหามาจากไหนวะ
เออฉันก็ว่างั้นแหละ นกฉันให้เวลาแกสามวันนะรีบย้ายออกจากบ้านไปซะฉันจะเอาผัวใหม่ฉันเข้ามาอยู่
เอา แล้วพี่ไม่ให้ฉันอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ฉันเป็นเจ้าบ้านฉันจะให้ใครอยู่ก็ได้อ้อแล้วก็อย่าลืมเอาที่เก็บกระดูกแม่ออกไปด้วยนะ รู้เรื่องไหมเนี่ยที่ฉันพูดอะ
แม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หนูแค่อยากให้แม่มีความสุขอะ อยากให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆ หนูไม่โกรธนะกับสิ่งที่แม่ทำอะ ถึงแม่จะไม่อยู่แล้วอะ แต่หนูก็ดูแลตัวเองได้ แม่ไม่ต้องห่วงหนูนะ
แม่ทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิต มีเงินเก็บแล้วก็ลงทุนอยู่บ้าง ที่แม่ให้นกมาอยู่ที่นี่ เพราะนอกจากบ้านหลังนี้แล้ว แม่ยังมีที่ดินอีกสิบสองไร่ แม่มีธุรกิจร้านกาแฟหุ้นกับเพื่อนในตัวเมือง ลูกเข้าไปดูแลต่อได้เลยนะนก แกอยากมีร้านกาแฟไม่ใช่เหรอ แม่ยังมีเช็คเงินสดอยู่อีกหกล้าน แม่คิดว่า แม่ตัดสินใจแบ่งให้อย่างเหมาะสมแล้ว และลูกก็ควรได้รับในส่วนนี้ เพราะในวันที่แม่ไม่เหลือใคร มีนกคนเดียว ที่ดูแลแม่จนวันสุดท้าย
อืม
ที่รัก ฉันว่าจะต่อเติมบ้านใหม่นะ
อืม ก็ดีนะ แล้วมันจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันได้เงินมรดกมา
โอ้ย อืม
เอ๊ะ นั่นมันจดหมายใครอะ
อืมน่าจะเป็นจดหมายของเธอนั่นแหละ
ฮะ บ้านเรากำลังจะถูกเวรคืน
อะไรนะจะถูกเวรคืน ฉันไม่น่ามาอยู่กับแกเลยอยู่กับเมียเก่าก็ดีอยู่แล้วนึกว่าจะมาอยู่แล้วจะดีกว่าเก่า
เดี๋ยวเขาก็ให้ค่าเวรคืนมั่งแหละ
เวรคืน บ้านเก่าๆโทรมๆอย่างเนี้ยนะ เขาจะได้สักกี่บาทกัน เฮ้ยกูกลับไปอยู่กับเมียเก่ากูดีกว่าไม่อยู่กับมึงหรอก
โอ๊ยพี่จะไปไหนล่ะ สวยอะไรอย่างนี้วะเนี่ย ทำยังไงดีวะ
พี่แมม
อะไรของแกหนุ่ม
ขอผมอาศัยอยู่ด้วยดิ
อาศัยอะไรบ้านฉันกำลังจะโดนเวรคืนเนี่ย
โหแล้วผมจะไปอยู่ไหนนะพี่
แล้วคอนโดแกล่ะ
เล่นการพนันเสียขายหมดแล้ว ผมว่าจะมาใส่พี่อยู่สักหน่อยแล้วผมจะอยู่ไหนเนี่ย
แกไม่ใช่ลูกแง่แล้วนะหนุ่ม
เฮ้ย
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ วันนี้ปิดร้านหนึ่งวันนะคะ โทษทีนะคะ ค่ะค่ะ ใครอ่ะ อ้าว พี่หนุ่ม มาไงอ่ะพี่ สบายดีเปล่า
พี่ก็แย่อยู่ แล้วนกอ่ะ สบายดีไหม ไม่เห็นติดต่อพี่มาเลย
โหยสบายดีดิพี่ พวกพี่อะแหละที่ไม่ติดต่อมา โทรไปเปลี่ยนเบอร์ ไม่บอกกันเลยนะ แล้วพี่แหม่มอะเป็นไงบ้าง
พี่แหม่มมาเหรอ แกก็หนักอยู่นะ บ้านแกโดนเวรคืนอยู่นะ
ฮะ จริงเหรอ
อืม ส่วนพี่ก็ไปอาศัยพักอยู่กับเพื่อน งานก็ไม่มีทำ หางานที่ไหนก็ไม่ได้กำลังหางานอยู่เนี่ย
อ้าว แล้วคอนโดที่แม่ให้พี่ไว้อ่ะ
ไอคอนโดสมบัติอะไรนั่นเหรอ พี่หลงผิด พี่ติดการพนัน พี่ขายมันไปหมดแล้ว
ก็พวกพี่อ่ะเลือกทางของพี่เองอ่ะนะ งั้นเอางี้ พี่มาทำที่ร้านกาแฟไหมล่ะ
พี่ชงกาแฟไม่เป็นแล้วเขาจะรับพี่เหรอ
แหมก็มาเป็นลูกมือนกไปก่อน
แหม พูดยังกับว่าเป็นเจ้าของร้านนี่
ก็เป็นเจ้าของร้านนะสิ ไม่งั้นจะกล้าชวนเหรอ
เฮ้ย โมหรือเปล่านก ก็แม่แกไม่ได้ทิ้งสมบัติให้แกสักบาทหนึ่งมีแต่บ้านเก่าๆกากๆแบบเนี้ยแกจะทุนที่ไหนมา
พี่รู้ได้ไง ก็ไอ้บ้านเก่าๆกากๆเนี่ยแหละ เงินทั้งนั้น เออ แล้วว่าแต่พี่แหม่มแกไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
พี่แม่มาเหรอ
อืม
นู่น ชาวบ้านอยู่ท้ายวัดนู่นน่ะ
อืมวันเนี้ยปิดร้านพอดีเลยอะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเยี่ยมพี่แหม่มกันไหม
อืม
ส่วนพี่อะ พร้อมเมื่อไหร่ก็มาเริ่มงานได้เลย
ให้พี่เริ่มงานได้เลย
อืม
ขอบใจมากนะนกที่ไม่ทิ้งพี่กับพี่แหม่ม
ไปไปกันเถอะ
ไป
พี่แหม่ม
อ้าว พวกแกนั่นเอง สบายดีกันไหมเนี่ย
สบายดีพี่แล้วพี่ล่ะเป็นไงมั่ง
ฉันไม่ค่อยสบายหรอกเป็นโรคปอด แค่เดินก็เหนื่อยแล้ว
พี่ ฉันว่าฉันหาที่อยู่ที่ดีกว่านี้ให้พี่ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันเกรงใจพวกแก
พี่ไม่ต้องคิดมากหรอก พี่กินยา เดี๋ยวพี่ก็ดีขึ้น
ไหนๆพวกแกก็มาแล้วฉันอยากจะกินข้าวกับพวกแกสักมื้อนะ มันนานมากแล้วที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
พี่รู้ไหม ว่าวันนั้นน่ะ ที่พวกพี่กลับกันไปก่อนน่ะ แม่ก็พูดกับฉันแบบนี้แหละ กินเยอะๆนะแม่
แม่ก็แค่อยากให้พวกแก มากินข้าวกินปลาพร้อมๆหน้ากันเท่านั้นน่ะ
หนูเองอ่ะก็ยุ่งทำแต่งานไม่มีเวลามาดูแลแม่เลยอ่ะ หนูก็ต้องขอโทษแม่ด้วยนะ
แม่ไม่รู้ว่าจะอยู่กับพวกแกนานแค่ไหน
แม่อย่าไปพูดแบบนั้นสิแม่กินข้าวเหอะจะได้กินยา
พี่แกเขาก็งานยุ่งนะ ก็มีแต่แกเนี่ยแหละ ที่คอยห่วงใยมาดูแลแม่ อุตส่าห์ยอมออกจากงาน
แม่แม่ไม่ต้องคิดมากหรอกพี่ๆเขาอ่ะงานเยอะ หนูอ่ะเลี้ยงแม่คนเดียวได้แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
แม่ก็ไม่เคยเบียดเบียนพวกลูกๆนะ แม่แค่อยากอยู่กับพวกเขานานๆ แม่ไม่รู้ว่า จะ จัดสรรมรดกแบ่งให้พวกแกยังไงดี
โอ้แม่ แม่พูดอย่างกับมีมรดกเป็นร้อยล้านพันล้านอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องพูดแล้วแม่กินข้าวเถอะ
ถ้าแม่ตายไป แกจะทำอะไร
ทำไมแม่พูดอย่างนั้นล่ะ
มันก็ต้องพูดตอนที่แม่ยังอยู่ยังมีชีวิตมันต้องคุยกันก่อน
ถ้าอย่างนั้นหนูก็คิดว่าหนูจะเปิดร้านอะไรเล็กๆอ่ะเพราะว่าหนูเบื่อทำงานบริษัทแล้วอ่ะแม่
อย่างนั้นเหรอ
ไปไปแม่กินข้าวเถอะ อ่ะเอาไก่ด้วย
แกก็กินด้วยสิเดี๋ยวแม่ก็อ้วนอยู่คนเดียวหรอกอ้าว กินด้วยลูกอ่ะ กินด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ แม่ให้เรามาทั้งชีวิตแล้วนะพี่ แกไม่ต้องการอะไรเลยแค่อยากให้ลูกๆอ่ะอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่วันนั้นน่ะพวกพี่สองคนอ่ะ ก็ทิ้งแม่แล้วก็หนีกลับไปให้แม่กินข้าวกับฉันอ่ะ
วันนั้นน่ะทนายพูดถูกแล้ว แม่ได้ทำในสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดแล้ว
ช่างมันนะพี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่กันเนาะ อืมงั้นเอางี้ เดี๋ยวฉันพาพี่ไปกินข้าวนอกบ้านดีกว่ามื้อนี้ฉันเลี้ยงเองโอเคไหม
มันจะดีเหรอวะ
ไป
โอเคเลย
ไป ค่อยๆลุกนะพี่ไป
ค่อยๆลุก